ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติก็คือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงการเผาในพื้นที่ต้องห้ามไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าหรือว่าพื้นที่ทางการเกษตรนะคะล่าสุดค่ะได้มีการพบจุดความร้อนนะคะของสามจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือเกือบห้าร้อยจุดด้วยกันค่ะศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคเหนือนะคะได้มีการตรวจสอบจุดความร้อนนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าสงวนแล้วก็เขตสปก.ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากที่ได้เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะคะศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามเขามีการรายงานสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะโดยพบจุดความร้อนจำนวนเกือบห้าร้อยจุดนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จุดโดยจังหวัดที่มีจุดความร้อนมากที่สุดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่หนึ่งร้อยสิบแปด
โอ้โฮ
จุดนะคะรองลงมาจังหวัดแม่ฮ่องสอน แปดสิบสอง จุดลำดับที่สามคือจังหวัดลำปางค่ะ แปดสิบเอ็ด จุดนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าสงวนแล้วก็เขตสปก.ขณะที่คุณภาพอากาศทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือขณะนี้เองอยู่ในระดับปานกลางถึงระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งชื่อที่เราคุ้นหูกันดี พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็ที่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน แล้วก็ลำพูนนะคะ สำหรับค่าคุณภาพอากาศ เอ คิว ไอ นะคะ ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน แล้วก็ลำพูนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ได้มีการสั่งเลยค่ะว่างดเว้นบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าทั้งหมด ปิดป่าสงวนจำนวน สิบเก้า ป่านะคะ แล้วก็คุมเข้มเรื่องการแอบเผาในพื้นที่ กำชับให้เจ้าหน้าที่นะคะ เข้าไปในพื้นที่ให้เร็วที่สุด และดับให้เร็วที่สุดภายใน หนึ่ง วัน พร้อมมีการตั้งรางวัลนำจับผู้กระทำความผิดด้วยนะคะ คดีละ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยค่ะ และในทุกหน่วยนะคะ ต้องนำมาตรการในการแก้ไขในช่วงวิกฤตไปปฏิบัติอย่างเร่งด่วน โดยมีการปรับปรุงการจัดกำลังพลนะคะ ในการเข้าไปดับไฟป่า แล้วก็ให้สามารถเข้าไปถึงในพื้นที่ แล้วก็ดับให้เร็วที่สุด แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลเป็นสำคัญ รวมถึงบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่เข้าไปในพื้นที่ป่า แล้วก็แอบเผาอย่างเด็ดขาดค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการใช้ยาแรงนะคะในการใช้กฎหมายบาบังคับนะคะนอกจากนี้ค่ะยังพบว่าคือสภาพอากาศทั่วไปมันมีปัจจัยอื่นๆนั่นก็คือลมจากตะวันตกนะคะได้พัดพาฝุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่ทำให้ห้าอำเภอค่ะที่มีแนวติดชายแดนได้แก่อำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการแล้วก็อำเภอเวียงแหงมีค่าฝุ่นสูงในทุกๆวันซึ่งก็จะมีบางช่วงที่เบาบางลงก็คือจะเป็นช่วงบ่ายค่ะและที่ต้องระมัดระวังนะคะคือในช่วงวันที่
ใช่ค่ะ อืม อืม
สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมนี้ต้องเฝ้าระวังอีกครั้งหนึ่งค่ะเนื่องจากจะมีลมที่ค่อนข้างนิ่งอัตราการระบายอากาศมันก็ต่ำลงแล้วก็จะมีลมพัดมานะคะจากภาคตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันตกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาที่ประเทศไทยเต็มๆโดยเฉพาะจังหวัดที่มีแนวชายแดนนะคะติดกับประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ต้องระวังเพราะจะได้รับผลกระทบสูงที่สุดค่ะ
คุณผู้ชม